สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยล่ะ คือความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนขาดเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปเพื่อลันลาแต่ใจเพื่อลันลามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจ ไม่อย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วน่าจะพบกันแล้ว สุดที่รัก รักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอความคุณฝากไว้ I miss you น้อยใครรู้ตัวว่าน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆไปเลย ไม่ได้โทรไม่ได้กินไม่ได้เรียนไม่ได้ชิลแต่ว่าใจมันบิ้วว่าอยากเจอ ตอบกันมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย และมันและหน่อยน้อยใจ ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วน่าจะร้องกันแล้ว สุดที่รัก รักเธอคนเดียวอาจารย์ไกล ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอความคุณฝากไว้ I miss you โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย และงอนแน่หน่อยน้อยใจ ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รัก รักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกลาสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอตามคำฝากไว้ I miss you คิดถึง ถึงปะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้พบเจอกันนะฮะที่YAMAHAเนาะนะฮะดีใจไหมเอ่ย ดีใจนะได้พบเจอกันงานสุดท้ายแล้วก่อนจะเปิดเทอม พรุ่งนี้แล้วนะเปิดวันจันทร์แล้วนะเปิดเทอม เขาจะไม่ได้มาหาเต็งแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้เนี่ยขนเพลงเร็วมานะครับให้ทุกคนสนุกสนานเต็มที่มันกับฤทธิ์เต็มที่นะฮะวันนี้เวลาบูธเราค่อนข้างน้อยหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นจะไปต่อเพลงต่อไปเลยนะฮะ ดีไหม ไม่ดีด้วย อ่ะช่วยกันโยกช่วยกันเต้นช่วยกันร้องไปกับเพลงนี้ครับอยากโดนเป็นเจ้าของครับ ซ้ายก็มีคนจองขวาก็ดูไม่ดังฉันก็ยังผิดหวังเหมือนเดิม ร้างมันนานเกินไปคนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลยอยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงา รถสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันทีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใจกับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน ยิ้มเขาก็ไม่มองทักเขาก็ไม่คุยทำหัวใจฉันหายไปหลายที แต่เหงาไปถึงเมื่อไรฟ้าถึงจะเป็นใจหาเวลาเอาใจใส่ฉันทีอยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันทีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใจกับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน คนเต็มที่รักกันทีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใจกับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากโดนคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว เราจะใช้กันสองคน ขอบคุณฮะขอเสียงกับแดนเซอร์คนนี้ด้วยฮะ จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณ จ้าติดแล้วจ้า อ๋อมอขอนแก่นไอ้เยอะ รุ่นน้อง ไฮโซที่สุดเขาบอกว่าคนเรียนขอนแก่นหน้าตาดีทุกคน นะฮะผ่านไปเร็วเนาะ2 เพลงเนาะปกติเนี่ยถ้าลิศแบบไปโชว์ที่อื่นทั่วไปเนี่ย2 เพลงนี่ครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่วันนี้นี่ลิศรวบรัดมากเลยจริงๆนะฮะก็วันนี้ก็ มีความสุขกันดีเนาะ อย่างที่บอกงานส่งท้ายแล้วล่ะนะฮะ งานส่งท้ายของปิดเทอมนี้เฉยนะฮะก็ยังจะไม่ได้หายไปไหนไกลหรอกก็จะพยายามหาเวลามาเจอทุกคนให้ได้อีกเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่ามันค่อนข้างที่จะยากแต่ลิศก็จะทำให้ได้จะหามาให้ได้ นะ อุตะ แล้วบันไดสูงซะด้วย ขอบคุณฮะขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ จ๋าขอบคุณฮะขอบคุณฮะ ครับขอบคุณครับ อ่ะนะฮะอย่างที่บอกเวลาเราน้อยเหลือเกินนะครับก็วันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับส่งท้ายนะครับกับอีกหนึ่งเพลงนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลของริทเองนะครับทุกคนในที่นี้นะครับใครร้องตามได้อยากให้ร้องใครเต้นได้อยากให้เต้นส่งท้ายกับเพลงนี้ครับชอบก็จีบครับ ว้าว โอ้เย่ บอกจะได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายคนที่ได้ตามไปก็ชอบคนเดียวผู้ชายที่อายเขาสงสัยอยากรู้ ใจที่เธอ ว่าเธอ คิดยังไง หากว่าไง ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ ถ้าเธอบอกคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่รู้จะเป็นแค่ร้องรอ ช่วยเลือกก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจที่เธอ ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three now ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นเพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วขอเสียงทุกคนกรี๊ดดังๆพร้อมกันเลย สุดยอดมาก อยากรู้ใจที่เธอ ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ด้านนี้ร้องนะ ชัวชัว ยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลย ชัวชัว ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน และช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน Oh yeah.
ส่งเสียงดังกับริทเดอะสตาร์เลย ขอบคุณริทมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอ้า กรี๊ดดังๆอีกทีริทเดอะสตา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร์ รอบหน้าครับ1 ทุ่มครับเจอพี่โจโจอี้บอยครับกับสิงห์เหนือเสือใต้นะครับแล้วก็2 ทุ่ม 45ครับเจอพี่โจอีกหนึ่งรอบด้วยรอบนี้ขอบคุณริทมากๆนะครับกรี๊ดดังกับริทหนึ่งทีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เจอกันรอบหน้า1 ทุ่มตรง
Station ที่จะสร้างประสบการณ์สุดเร้าใจ เติมเต็มให้ทุกชีวิต
ถ่ายรูป
ขับเคลื่อนไปด้วยความให้ความเร้าใจไม่รู้จบ
แดงๆอ่ะแดงๆอ่ะ <laughs>
Raise your